สวัสดีค่ะ พบกับ Sam Channel ค่ะ เย่เย่เย่วันนี้เรามาฟักไข่ตัวนี้กัน Petroleum Dragon ค่ะ พร้อมกับจะมาดูกันนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้ Petroleum Dragon มานะคะเรามาอธิบายก่อนดีกว่า Petroleum Dragon นะคะ จะเป็นมังกรระดับ Rarity คือ R ค่ะ ก็คือระดับยากรองลงมาจาก VR แล้วก็ E แล้วก็ H นะคะ Element เป็น2ธาตุนะคะ คือธาตุน้ำกับธาตุความมืดนะคะ ได้มาจากตัวไหน รีบิทให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ผสมก่อนทรายใช้ Breeding Mountain นะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง เป็นเหมือนอุโมงค์แล้วก็มีน้ำนะคะ เป็นถ้ำนั่นเอง ค่ะ ใช้ตัวไหนผสมบ้าง ใช้ Wallace ที่เป็น Banana Dragon นะคะ ตัวนี้ กับ Rodney ที่เป็น Lava Dragon ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่าค่ะ ว่า2ตัวนี้อยู่ที่ไหน เฮ้ นายอยู่ไหน แป๊บนึงนะ เจอแล้วค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ Wallace เป็นมังกร Banana Dragon นะคะ ซึ่งมี3ธาตุค่ะ ก็คือธาตุไฟฟ้า น้ำ แล้วก็ธาตุพืชนะคะ ซึ่งเป็นมังกรระดับ R ค่ะ น่ารักมากตัวนี้ตอนเด็กๆ ไม่อยากจะฟักทำให้มันโตเลย ตะกี้นะคะที่เป็น Petroleum Dragon นะคะ ได้ธาตุน้ำจาก Wallace หรือว่า Banana Dragon นั่นเอง ส่วนธาตุที่เหลือ ตัวนี้ Rodney ค่ะ Rodney เป็น3ธาตุเหมือนกัน ก็คือธาตุไฟ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุความมืดนะคะ ได้ธาตุความมืดมาจากตัว Rodney หรือว่า Lava Dragon นั่นเองนะคะ เป็นมังกรระดับ Rarity R เหมือนกันค่ะ คือจริงๆทรายลองผสม3ธาตุกับ3ธาตุดูว่าจะได้3ธาตุเหมือนออกมาไหม ก็คือแบบเป็น3ธาตุที่แตกต่างกันไปเลย เพราะว่าจะเห็นได้ว่าทรายจะเลือกตัวมังกรที่ไม่ซ้ำเลย ธาตุไม่ซ้ำเลย3อัน เดี๋ยวค่อยมาลองกับ2ตัวนี้ใหม่ในนี้ละกัน Breeding Sanctuary นะคะ เย่ โอเค ว่าแล้วมันก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันละกัน โอเคค่ะ Petroleum Dragon นะคะ หน้าตาไข่ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นกันไหม เป็นสีดำค่ะ ก็คือเป็นเหมือนมังกรที่เป็นน้ำมัน ปิโตรเลียมเนาะ เราจะมา place กันค่ะ ก็คือตอนเด็กนะหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาบอกว่าเราที่อยู่ไม่พอจ้า เดี๋ยวขอย้ายสักตัวหนึ่ง ตัวไหนดีอะ move ได้ไหมอะ ไม่ได้ วิธีการขับไล่นะคะ ก็คือจะต้องมา นั่งดูนะคะว่ามังกรตัวนี้พอจะโยกย้ายไปที่อื่นได้ไหม ทรายย้ายซอมบี้ดราก้อนนะคะ ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้สิ นี่ตัวนี้ชิฟฟี่ ไปที่ ตรงแพลตินัมละกัน เราจะได้มีที่อยู่ให้ Petroleum Dragon นะคะ place เลย เย้ ดูทะมึนเลยนะคะ เป็นมังกรใหม่ด้วย ไม่เคยได้มังกรนี้มาก่อน เย้ ได้มาแล้ว เข้าไปดูกันค่ะ ชื่อ Skipper นะคะ ก็คือเป็นมังกรระดับ R แล้วก็เป็นมังกรสองธาตุอย่างที่เราบอก ตอนเด็กๆก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เรามาฟีดกันนะคะว่าโตมาจะเป็นยังไง นี่จะเป็นระดับกลางนะคะ คือจะสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีปีกเหมือนเดิม สาดน้ำมันใส่ด้วย เหมือนเดิม เราจะฟีดให้ถึงระดับ 10 นะคะ เย่ ปล่อยน้ำมันได้ด้วยนะคะ จริงๆเหมือนแคสเปอร์สีดำ แล้วมีปีกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ Petroleum Dragon เนาะ เราให้เห็นกันไปแล้วว่ามาจากมังกรอะไรบ้างนะคะ เรารูปร่างหน้าตาไข่เป็นยังไง โตมาเป็นยังไง เห็นไหมเอ่ย ถ้าสมมุติอยู่ใน Habitat ตัวเองจะลอยไปลอยมา ค่ะ เอาไว้ติดตามชมคลิปหน้านะคะว่าทรายจะ มา บอกวิธีการผสมมังกรท่าไหนบ้าง แล้วก็ ใช้ที่ไหนผสมอะไรอย่างนี้ เราได้ตัวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ติดตามชมกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็กด subscribe ที่ข้างล่างของวิดีโอนะคะ ที่เป็น ปุ่มสีแดงหรือว่าด้านขวาของทางวิดีโอก็ได้ค่ะ ที่เป็น ปุ่มลอยๆขึ้นมาเนาะ ก็เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้